โอเคน้ำออกมาแล้ว ปืนฉีดน้ำไฟฟ้ารุ่น M416 unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับของในหนึ่งกล่องก็จะมีปืนฉีดน้ำไฟฟ้าแบตเตอรี่ขนาด 500 มิลลิแอมป์สายชาร์จแบตด้ามประคองปืนฉีดน้ำด้ามปลายปืนฉีดน้ำศูนย์เล็งปืนฉีดน้ำกระบอกเก็บเสียงเดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับที่ใส่แบตอยู่ตรงนี้นะเปิดฝาออกมาด้านในจะมีสายไฟอยู่นะเอามาต่อกับแบตเตอรี่ได้เลยเสียบเข้าไปเอาแบตเตอรี่ใส่ไว้ด้านในปิดฝากันน้ำแล้วก็ปิดฝาได้เลยใส่ตัวค้ำหลังใส่ไปตรงท้ายได้เลยนะครับแล้วกดลงไปใส่ศูนย์เล็งปืนไปข้างบนตรงนี้คลายเขี้ยวล็อกก่อนนะครับใส่ไปทางด้านบนแล้วก็หมุนล็อกไว้ใส่ด้ามประคองปืนสไลด์เข้าไปได้เลยใส่กระบอกเก็บเสียงเสียบเข้าไปได้เลยพร้อมใช้งานแล้วนะครับไปเล่นกันเลยสำหรับวิธีการเติมน้ำให้เราเปิดจุกด้านบนตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้เลย จะลองยิงให้ดูนะครับ นี่น้ำพุ่งแรงพุ่งไกลด้วยนะครับ ยิงได้ไกลมากเลยนะครับ โอเคน้ำออกมาแล้ว ยิงได้ไกลนะแรงด้วยเด็กก็เล่นได้นะถือได้นะครับมือเดียวก็ถือได้กดปล่อยกดปล่อยก็ได้นะครับ น้ำพุ่งแบบนี้เลย ไม่ต้องชักปืนให้เมื่อยมือด้วยนะครับเป็นปืนไฟฟ้าแบบนี้เลยนะน้ำหมดก็แค่ไปเติมนะครับง่ายๆแบบนี้เลยปืนฉีดน้ำไฟฟ้ารุ่นนี้มี2สีนะครับมีสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูราคาเพียง329บาทเท่านั้นตอนนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วรีบกดสั่งซื้อนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ